สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแจ่มมีสาระความรู้มีเกร็ดความรู้น้อยๆมาฝากเนาะพี่น้อง อันนี้คือแท็งก์น้ำมัน 1,000 ลิตร บัดนี้คานนั่นข้างบนสิเป็นไม้เนาะพี่น้อง ไม้ก็ว่าแม่นไม้อบอย่างดี ไม้ซื้อจากอันโรงเลื่อย เขาอบอย่างดี เอามาใส่ว่าแม่นสิทนพี่น้อง บัดนี้ เวลาน้ำล้นน่ะยายแจ่มบ่ได้ใส่ลูกไอ้หยังอะที่น้ำล้นแล้วตัดเลยน่ะ อันนี้คือถัง 1,000 ลิตร คานทั้งเทิงที่ปูทั้งเทิงเนี่ยเขาเอิ้นอีหยังบ่รู้ <laughs> สิหักแล้วพี่น้องได้จักปีเนาะ3 ปี ได้3 ปีกว่าๆประมาณว่า3 ปีเพราะว่าฝรั่งนี่3 ปี ต้นบักสีดายายแจ่ม3 ปี อันนี้เป็น ไม้ บัดนี้เอาสังกะสีปูทั้งเทิงได้พี่น้องนี่สังกะสีแผ่นเรียบ สังกะสีแผ่นเรียบปูทั้งเทิงแต่ว่าแผ่นเรียบมันบ่มีอันแผ่นใหญ่ขนาดนี้เฮาก็เลยต้องทาบกันเป็นสองแผ่น บัดนี้แป้นปูทั้งเทิงน่ะสิเป็นแป้นหมดเอาสังกะสีปูไว้น้ำเวลาน้ำล้นมันก็ไหลซึมลงน้ำอันที่เฮาทาบไว้คือเก่า บัดนี้ไม้หักเด้อพี่น้อง ไม้หัก ก็เลยเอาเหล็กสอดไว้กันไว้ เฉพาะหม่องที่น้ำรั่วลงแต่ว่าน้ำหม่องนี้มันน้ำบ่รั่วลงก็บ่เป็นหยัง เฉพาะหม่องน้ำรั่วลงนี่หักไปหนึ่งนี่หนึ่งสอง เห็นบ่พี่น้องมันคือมืดแท้ นี่ หักหนึ่งสองสามสี่ เป็นไม้ เพราะฉะนั้นแล้วยายแจ่มเลยสิมาบอกว่า เฮาเอาเหล็กดีกว่าเฮาอย่าเอาไม้ เอาเหล็กดีกว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าเหล็กนี่ ก็สิทนกว่าไม้อยู่แต่เพียงว่าขึ้นสนิมสนิมเฮาก็สามารถที่ว่า สิเปลี่ยนได้คือเก่า แค่1,000 ลิตรหนึ่งนี่3 ปีก็ต้องเปลี่ยนใหม่บัดนี้เฮาก็ต้องยกถังยกหยังลงมาเสี่ยงกับการหัก หักลงมานี่ถังเฮาก็ต้องเสียหาย ยายแจ่มเลยสิบอกว่าถ้าผู้ใดกำลังเริ่มเฮ็ดใหม่นั่นเอาเหล็กดีกว่าเด้อพี่น้อง เอาเหล็กดีกว่าอันนี้1,000 ลิตรเนาะ ความสูง3 เมตรครึ่ง3 เมตรครึ่งความสูง บ่ต้องใส่ไอ้ โตไดปั่นหรืออิหยังก็เขาเอิ้นลม โอ้ยยายแจ่มก็เอิ้นบ่ถูกสิพามาเบิ่งตัวนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดแท่นสูงเท่าใดแฮ่งการทิ้งน้ำลงมานี่คือเฮาบ่ต้องใส่ตัวใดเสริมเลยเฮาสิเป็นสปริงเกอร์เฮาสิเป็นน้ำหยดการทิ้งโตลงมานี่มันสิทิ้งแฮงมันก็ออกไปตามสปริงเกอร์ออกไปตามน้ำหยดเลยอันนี้ของยายแจ่ม 3,000 ลิตรเด้อพี่น้อง อันนี้ 3,000 ลิตรบาดนี้ ยายแจ่มใส่เหล็ก ได้ปีหนึ่งแล้วล่ะ ยายแจ่มว่ามันมั่นคงกว่ากัน ถึงโตนี้สิเป็นแป้นปูก็แม่นอยู่นี่แป้นปูเห็นบ่เวลาน้ำล้นแป้นปูก็เริ่มสิผุแล้ว แป้นปูก็เริ่มสิผุแล้ว ออกสีละ นี่น้ำล้น คือสังกะสีแผ่นเรียบตัวเนี้ยบ่มีแผ่นใหญ่แบบนี้ พอสิมาเปอะลงทีเดียว ถ้าพี่น้องมีแผ่นเรียบที่ใหญ่แบบนี้นะ กว้างแบบนี้นะ ประมาณ2 คูณ 2 เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งหรือ2 เมตรคูณ 2 เมตรนี่แหละหม่องนี้ ถ้ามีสังกะสีแผ่นเรียบแผ่นใหญ่ๆมาเปิดนี่สิดีที่สุด แม่นเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ แต่เฮาหาบ่ได้แหม แผ่นเรียบใหญ่ๆแบบนี้แหม ก็เลยต้องทาบกันไว้ ประกบกันไว้ มันก็บ่สนิท เวลาน้ำมันก็ลอดลงมาได้คือเก่า อันนี้ความสูงประมาณ 3 เมตร ถัง 3,000 ลิตร ก็เลยสิมาเว้าพี่น้องฟังว่าการที่เฮาเปรียบเทียบเหล็กกับไม้ เฮาเอาเหล็กดีกว่า ขนาด 3,000 ลิตรยังบ่มีแอ่นบ่มีหยังเลยเหล็กนี่ นี่บ่มีแอ่นบ่มีหยังเฉยอยู่นี่เต็ม 3,000 ลิตรนี่คือตั้งไว้ทุกมื้อ เพราะว่าฝนตกช่วงนี้เฮาบ่ค่อยได้ใช้น้ำเนาะ ใช้น้ำฝน ตั้งไว้ทุกมื้อก็บ่มีแอ่น แต่ว่าเหล็กเฮาต้องเอาเหล็กหนา เอาเหล็กหมู่ดำเด้อพี่น้อง อย่าเอาเหล็กเคลือบแบบนี้ หมู่ดำนี่สิหนา จักมิลนอลืมแล้ว หมู่เหล็กดำ เหล็กสีดำนี่สิหนากว่าแผ่นเคลือบหมู่นี้ เอาบักหนาสุดเลย อันนี้หนาสุดเลย ก็เลยสิมาบอกพี่บอกน้องเว้าให้ฟังว่า ถ้าผู้ใดสิเริ่มเฮ็ดก็เริ่มเฮ็ดก็ว่าเอาเหล็กดีกว่า จะเอาไม้ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เปลี่ยนดุ ถ้าเปลี่ยนมันก็เป็นเงินเนาะพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนก็ต้องใช้เงินคือเก่า บ่ต่ำแต่ 2,000 3,000 ถ้าเฮาเปลี่ยนแต่ละเที่ยก็ต้องจ้างช่างมาเอาถังลง มารื้อออก เฮาก็ต้องซื้ออุปกรณ์มาใส่อีก จ้างช่างอีก ค่าช่างน่ะมันแพง ค่าช่างนี่ซุมื้อนี่แพงแพง แต่ว่าฐานอันนี้เฮาก็เทคาน เทคานสี่ด้าน ยึดไว้ อันนี้มาตรฐานอยู่ แต่ว่าตัวนั้นก็คานก็มาตรฐาน เทคานคือกัน แต่ว่าทางเทิงนี่สิเสีย เพราะว่าคันชำรุดข้างล่างเฮาก็พอได้แก้ไขสำบายแม่นบ่ คันชำรุดทางเทิงเฮาก็ต้องเอาถังลงก่อน หาไม้หาเหล็กมาเสริมก่อน จ้างช่างอีก เสียเงินเสียทองอีกพี่น้อง เฮ็ดทีแรกเฮาก็บ่ค่อยเข้าใจอิหยังเนาะ เฮาก็เฮ็ดเดาๆไป บัดนี้พอเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ได้ความรู้ ทีแรกซื้อมา 1,000 ลิตร บ่ทันได้ปลูกหยังหลาย ก็เฮ็ดน้อยๆขึ้นมาพอได้ใช้ แล้วก็พอได้ใช้สวนฝรั่งน้อยแม่นบ่ บัดนี้พอฝรั่งใหญ่ขึ้นมามันก็ต้องการน้ำหลาย อีกอย่างหนึ่งน้ำก็บ่เพียงพอ ถ้าเจาะน้ำบาดาลพี่น้องบ่ต้องว่าเอาสามแผงเด้อพี่น้อง โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เอาสี่แผงไปเลย เห็นหมู่เพิ่นใส่สี่แผงแล้วเพิ่นพอปีนี้ยายแจ่มก็สิซื้อมาเพิ่มอีกจักแผงหนึ่ง ซื้อมาเพิ่มอีกแผงหนึ่งยังบ่ทันถึงแล้ง อันนี้ก็ให้ช่างคือเก่าล่ะพี่น้องคันพี่น้องเฮ็ดแนวใดก็คือเฮ็ดที่แรกๆให้แล้วเสร็จไปเลยนี่ดีที่สุด คือว่าเฮาบ่ต้องมาจ้างช่างหลายเที่ย ถ้าจ้างมาอีกเที่ยหนึ่งมันก็ต้องราคาค่าเพิ่นมาก็ส่ำกันกับที่แรกที่เฮาจ้าง แต่ว่าราคาเฮ็ดก็อีกต่างหาก ถ้าเฮาจ้างมาที่แรกๆเลยเฮาให้เพิ่นเฮ็ดหมดเลยเฮาบ่ต้องเสียดายเงินว่า อุ้ยใส่อีกแผงหนึ่งจังยายแจ่มเด้อนี่สิเว้าให้ฟังเรื่องยายแจ่ม อุ้ยใส่อีกแผงหนึ่งก็ต้องเอาเงินเป็นเงินอีกจั่งซี้น่ะ 2,000 3,000ก็ซ่างมันลงไปเลยให้แล้ว ก็คือสี่แผงจบ บาดนี้น้ำแถวๆนี้เขาเจ้ามีแต่ไปขอ ยายแจ่มว่าสิไปขอเขาเจ้าบ่ทันได้เปิด เฮาเอาจบเที่ยเดียวแต่ที่แรกๆเลยเฮาก็สิได้ใช้ตลอดเฮาบ่ต้องมาเสียเงินค่าซ่อมแซมบ่ต้องมาคิดนั่งคิดยาก อันนี้คือถ้ายายแจ่มรู้แต่ที่แรกว่าถังเนี่ยมันต้องใช้หลายมันต้องมีหลายมันต้องใช้หลายบักสีดาก็ต้องปลูกหลายถ้าแม่นรู้ว่าเจ้าของสิปลูกหลายแต่ที่แรก <laughs> ก็สิเอาบักพุ่นละ 3,000 ลิตร หรือว่า 4,000 5,000 ลิตรพุ่นละให้แล้วเลยถังเดียวจั่งซี้นะอันนี้ซื้อมา1,000 ลิตรที่แรกๆบ่พอใช้เฮาก็ต้องไปเสียเงินอีก 3,000 ลิตรก็ซื้อมาอีกอันที่สองนี่คือเฮาบ่เอาน้อยแล้วเอาใหญ่ไปเลย 3,000 ลิตรก็เป็น 4,000 ลิตรกับตัวนี้ ปั่นน้ำขึ้นไว้รดบักสีดากะแต่ว่าน้ำยายแจ่มบ่พอดอกคันแม่นมีน้ำพอถังเฮาก็พอแม่นบ่ 3,000 4,000 ลิตรถังเฮาก็พอการปล่อยน้ำสปริงเกอร์หรือว่าน้ำหยดมันก็พออยู่อันนี้1,000 ลิตรก็ไหลดีดีเด้เนี่ยเพราะว่าสูงฐานสูง3 เมตรครึ่งตัวนี้เอาบักสูงเลย3 เมตรครึ่งเฮาบ่ต้องใช้เครื่องไดเครื่องอิหยังอีกเลยนะแบบว่าทิ้งน้ำทิ้งโตลงก็คือออกไปเลยสปริงเกอร์ก็ปั่นหมุนริ้วๆๆๆน้ำหยดก็ไหลดีจั่งซี้นะเอาแบบนี้เลยที่แรกว่าสิเฮ็ด2 เมตร2 เมตรบ่ได้แต่ตัวนี้นี่ตัว 3,000 ลิตรนี่ยายแจ่มอยากได้สูงกว่านี้เด้แต่เพิ่นว่ามันถังใหญ่อันตรายสูงนะอันนี้3 เมตรตัวนี้3 เมตรครึ่งตัวนี้3 เมตรก็เลยต่ำกว่าตัวนี้หน่อยนึงแต่การอันทิ้งน้ำลงก็ดีคือกันเพราะว่าน้ำหลายแรงดันมันหลาย ก็ความรู้เนาะพี่น้อง จักว่าถูกหรือบ่ถูกก็ขออภัยไว้เนาะ นี่ก็ความรู้ของยายแจ่มล่ะที่ประสบมาด้วยตัวเอง เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็ปลูกหลายอย่างหลายแนว อนาคตเราบ่รู้ว่าเราสิได้ใช้น้ำหลายปานใด ยิ่งปลูกก็มีแต่อยากปลูกอยากปลูกพี่น้อง ปลูกอันนี้แล้วก็อยากปลูกอันนั้น ปลูกอันนั้นก็อยากปลูกอันนี้ คันผู้ใดเริ่มสิเฮ็ดทีแรกๆ แล้วเอาถังใหญ่ไปโลด ถ้าเราได้วางลงเป็นหลักเป็นฐานแล้วคือบ่ไปไสดอก เราก็ต้องได้ใช้อยู่นี่ล่ะ เอาแล้วแล้วเลย บ่ต้องซื้อหลายเที่ยเปลืองเงินเปลืองทอง แต่ถัง 1,000 ลิตรนี่ก็บ่แม่น 2,000 2 หรือ 3,000 กว่านี่ล่ะ ไปซื้ออยู่บอระบือ จำบ่ได้ แต่ 3,000 ลิตรนี่เขาเจ้าลดราคา มันสิอยู่ 6,000 กว่าหรือ 7,000 กว่านี่ลืม ซื้อมาปีกว่า 2 ปี สิ 2 ปีละ ปีกว่าแล้ว สิเข้า 2 ปีแล้ว ถังใหญ่ 3,000 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ฐานแท่งยายแจ่มแพงกับแผ่นพังก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ระหว่างไม้กับเหล็กเนี่ย เฮาเลือกเหล็กดีกว่า ไม้ผุ แล้วเฮาก็เสียค่าซ่อมแซม สรุปเนาะค่ะ เสียค่าซ่อมแซม อันนี้ก็ต้องเสียเงินไปซื้อเหล็กมาอีก สิหมดจักเส้นบุ เหล็กก็ต้องเอาหนากว่านี้ คานข้างอีก หมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม เหล็กเส้นหนึ่งมันสิ 4 เมตรบ่ 4 เมตรหรือ 4 เมตรหรือ 5 4 เมตรเนี่ย เหล็กเส้นหนึ่ง หมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย สี่ห้าเส้นพุ้นเด้เหล็ก อย่างหนานี่เส้นละเท่าใด 700 บ่ เสียเงินหลายอยู่เด้ ไหนสิจ้างช่างเพิ่นอีกมาออกอีก พี่น้อง มีแต่แนวเสียเงิน คันเฮาเฮ็ดทีแรกแล้วมันบ่แล้วเลย แต่ว่าก็เข้า 3 ปี 4 ปี 3-4 ปีก็บ่น่าสิทันได้ซ่อมเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดหยังจักอย่างนี่มัน 3-4 ปี เฮาสิบ่น่าทันได้ซ่อมเด้ อันนี้ได้ซ่อมแล้ว สรุปเนาะพี่น้อง เอาเหล็กกันแหละ ฟันธงยายแจ่ม สรุปว่าให้เอาเหล็ก อันนี้คือความรู้เจ้าของเด้อ แต่ว่ากูรูท่านอื่นสิว่าไม้ดีกว่าก็ดีคือกัน <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ